นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1950 เป็นต้นมา ทั่วทั้งโลกได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกคือฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต และฝ่ายที่สองคือฝ่ายโลกเสรีที่นำโดยสหรัฐอเมริกา สองประเทศยักษ์ใหญ่พยายามทุกวิถีทางที่จะขยายอำนาจของตัวเองให้กว้างไกลออกไป และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ทุกคนเรียกมันว่า สงครามเย็น และเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่า อัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับสหภาพโซเวียตเป็นส่วนใหญ่ ก็ได้รับอิทธิพลของสหภาพโซเวียตไปไม่น้อยเหมือนกัน จนมาถึงการก่อตั้งพรรค PDPA พรรคประชาธิปไตยประชาชนอัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นพรรคการเมืองคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตอย่างเต็มรูปแบบ ในช่วงแรกของการก่อตั้งพรรค PDPA สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ให้ความสนใจพวกเขามากสักเท่าไหร่ เพราะถึงแม้ว่าคอมมิวนิสต์กำลังเป็นที่นิยมในหลายๆประเทศในช่วงเวลานั้น แต่สำหรับอัฟกานิสถานซึ่งมีชนพื้นเมืองเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ พรรค PDPA ก็ไม่ได้รับคะแนนนิยมอะไรมากมาย และไม่ได้เป็นภัยคุกคามกับสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1978 พรรค PDPA ก็ได้ทำเรื่องที่ทำให้อเมริกาถึงกับช็อก เพราะพวกเขาได้ทำการรัฐประหาร โค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ด ดาวุด ข่าน และได้ขึ้นสู่อำนาจ ซึ่งแน่นอนว่าการรัฐประหารครั้งนี้มันก็ได้รับการสนับสนุนมาจากสหภาพโซเวียตอย่างแน่นอน ซึ่งมันทำให้อเมริกาเป็นกังวลเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากว่าคอมมิวนิสต์แพร่ขยายเข้าไปในภูมิภาคอาหรับ ก็จะเป็นฝ่ายอเมริกาเองที่ได้รับความเสียเปรียบ และหลังจากที่พรรค PDPA ได้กลายเป็นรัฐบาล พวกเขาก็ได้ปฏิรูปทางสังคมและเศรษฐกิจในอัฟกานิสถานตามรูปแบบของคอมมิวนิสต์ทันที เช่นการปฏิรูปที่ดิน การปรับปรุงการศึกษา การส่งเสริมสิทธิของสตรี แต่อย่างไรก็ตาม นโยบายเหล่านี้ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วไป และยังนำไปสู่ความไม่พอใจและการต่อต้านในอัฟกานิสถาน เพราะเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่า คอมมิวนิสต์กับศาสนาเป็นเรื่องที่สวนทางกันเป็นอย่างมาก พรรค PDPA พยายามที่จะลดบทบาทของอิสลามในอัฟกานิสถานลง ซึ่งมันสร้างความไม่พอใจกับประชาชนและชนชั้นนำพื้นเมืองของอัฟกานิสถานเป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปี 1979 ก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เมื่อโมฮัมหมัดทารากี ผู้นำสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์ได้ถูกลอบสังหาร ซึ่งทำให้อาฟิสุลเลาะห์อามินได้ขึ้นเป็นผู้นำแทน ซึ่งการปกครองของอามินนั้นเรียกได้ว่ารุนแรงและกดขี่ประชาชนอัฟกันเป็นอย่างมาก ซึ่งอามินมองว่าทารากีที่เป็นผู้นำคนก่อนก็ยังถูกลอบสังหารไปแล้ว ถ้าหากว่าเขาไม่มีความเด็ดขาดในการควบคุมประชาชน ก็ต้องเป็นเขาเองที่ถูกลอบสังหารเป็นคนที่สอง ซึ่งการกระทำของเขาก็ได้สร้างความไม่พอใจกับประชาชนชาวอัฟกัน เริ่มมีการต่อต้านและการจลาจลทั่วประเทศ เมื่อนานวันเข้า รัฐบาลคอมมิวนิสต์ของอัฟกานิสถานก็เริ่มควบคุมฝูงชนไว้ไม่อยู่ มีการต่อต้านจากประชาชนอย่างรุนแรง ทำให้อัฟกานิสถานตกอยู่ในสถานะถูกแช่แข็ง และประเทศก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ทางสหภาพโซเวียตที่เฝ้าดูอยู่ตลอด ก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่ให้พรรคคอมมิวนิสต์สูญเสียอำนาจในอัฟกานิสถานไป ทางสหภาพโซเวียตจึงได้เริ่มแผนการแทรกแซงอัฟกานิสถานทันที โดยในวันที่ 24 ธันวาคม ปีค.ศ. 1979 กองทัพโซเวียตได้บุกเข้ามาในอัฟกานิสถาน เพื่อสนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์และโค่นล้มอามินให้ลงจากตำแหน่ง เนื่องจากเขาไร้ประสิทธิภาพในการบริหารบ้านเมือง และในที่สุดอามินก็ได้ถูกสังหารจากการต่อต้านกองทัพโซเวียต และบาบลักคามานก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของพรรค PDPA แทนอามิน คามานนั้นพยายามที่จะเสนอนโยบายที่จะเป็นมิตรกับประชาชนชาวอัฟกันมากขึ้น และยกเลิกการปฏิรูปบางอย่างที่ไม่เป็นที่นิยมและไม่เป็นที่ชอบสำหรับประชาชน แต่ทว่าการที่กองทัพโซเวียตอยู่ในอัฟกานิสถาน ก็ทำให้มีกลุ่มกบฏกลุ่มหนึ่งถือกำเนิดขึ้น คือกลุ่มมูจาฮิดีน ที่พวกเขามีความตั้งใจที่จะขับไล่กองทัพโซเวียตให้ออกจากประเทศพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มกบฏมูจาฮิดีนนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยจากสหรัฐอเมริกา เพราะสหรัฐอเมริกาเองก็อยากจะใช้สงครามตัวแทน เพื่อที่จะขับไล่คอมมิวนิสต์ให้ออกจากอัฟกานิสถานให้ได้ สหรัฐอเมริกาได้ให้การสนับสนุนทั้งเงินทองแล้วก็ยุทธภัณฑ์รวมถึงซื้ออาวุธให้ผ่านทาง CIA แถมยังส่งหน่วยรบพิเศษต่างๆ ไปช่วยฝึกและอบรมกลุ่มมูจาฮิดีนเพื่อใช้ต่อสู้กับกองทัพโซเวียตด้วย และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง อันกออิดะก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งอันกออิดะเป็นกลุ่มองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรวบรวมผู้คนและสนับสนุนกลุ่มมูจาฮิดีนในการต่อสู้กับกองทัพโซเวียต ซึ่งนำโดยโอซามาบินลาเดน ในตอนนี้กลุ่มมูจาฮิดีนมีแบ็กเยอะเหลือเกินทำให้ความสามารถและประสิทธิภาพในการสู้รบของกลุ่มมูจาฮิดีนเป็นไปอย่างราบรื่น พวกเขาสามารถยึดพื้นที่ต่างๆทั่วอัฟกานิสถานได้ และในช่วงเวลานั้นทางสหภาพโซเวียตก็อยู่ในสภาพระส่ำระสายถึงขีดสุด ในขณะที่สภาพทางการเมืองภายในประเทศก็เรียกได้ว่าย่ำแย่อยู่แล้ว พวกเขายังต้องเสียงบประมาณ เสียทั้งเงิน เสียทั้งยุทโธปกรณ์ทางทหารมารบในอัฟกานิสถานอีก ในขณะที่สงครามนั้นยืดเยื้อไปเป็น10 ปี กลุ่มกบฏมูจาฮิดีนมีทั้งเงินสนับสนุนและอาวุธแบบไม่ขาดสาย สหภาพโซเวียตเรียกได้ว่าถังแตกแล้ว เขาไม่มีเงินเหลือสักบาท แม้แต่จะขุดออกมาจากก้นหม้อก็ไม่มีแล้ว สหภาพโซเวียตจึงตัดสินใจที่จะถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน ซึ่งนั่นนำไปสู่การล่มสลายของพรรค PDPA และคอมมิวนิสต์ในอัฟกานิสถานก็ถูกกำจัดออกไป ซึ่งในอีก2 ปีต่อมาสหภาพโซเวียตก็ถึงคราวล่มสลายจนได้ ซึ่งการรบในอัฟกานิสถานก็เป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายด้วยเหมือนกัน กลุ่มมูจาฮิดีนได้รับชัยชนะอย่างใหญ่หลวงที่สามารถขับไล่พรรคคอมมิวนิสต์ออกไปได้ ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ยืนมองจากไกลๆด้วยรอยยิ้มที่กรุ้มกริ่มที่เอาชนะศัตรูตัวฉกาจอย่างโซเวียตได้ ซึ่งทางด้านขององค์กรอัลกออิดะของโอซามาบินลาเดนก็ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ โดยที่เป้าหมายในตอนแรกพวกเขาต้องการที่จะสนับสนุนมูจาฮิดีนในการรบกับโซเวียต แต่ในเมื่อโซเวียตออกไปแล้ว เป้าหมายของเขาก็เปลี่ยนไป กลุ่มอัลกออิดะที่นำโดยบินลาเดนมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ โดยการป้องกันการแทรกแซงจากชาติตะวันตกในภูมิภาคอาหรับ และการขยายแนวคิดรัฐอิสลามให้ไกลออกไปทั่วทั้งโลก อัลกออิดะจึงกลายเป็นองค์กรแบบจริงจังในปีค.ศ. 1989 โดยมีฐานที่มั่นอยู่ในอัฟกานิสถาน ซึ่งถึงแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปแล้ว และก็ไม่มีคอมมิวนิสต์ในอัฟกานิสถานอีกต่อไป แต่ทว่ากลุ่มมูจาฮิดีนนั้นก็ได้แตกออกเป็นหลายก๊กหลายเหล่า เพราะพวกเขาต้องการที่จะชิงอำนาจเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศอัฟกันเหมือนเดิม ซึ่งแม้จะไม่มีการต่อสู้กับโซเวียต แต่พวกเขาก็ยังสู้กันเองอยู่ดี ในขณะที่องค์กรอัลกออิดะได้แต่เฝ้ามองว่ามูจาฮิดีนกลุ่มไหนจะกลายเป็นผู้ชนะ และเขาจะเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มมูจาฮิดีนนั่นเอง ในปีค.ศ. 1994 กลุ่มม้ามืดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาเรียกตัวเองว่าตาลิบัน ด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งของกลุ่มตาลิบัน พวกเขาสามารถเอาชนะกลุ่มมูจาฮิดีนต่างๆ ทั่วประเทศอัฟกันได้ จนกระทั่งในปี 1996 ตาลิบันก็สามารถเข้ายึดกรุงคาบู และประกาศชัยชนะก่อตั้งรัฐบาลตาลิบันได้สำเร็จ หลังจากที่ตาลิบันได้กลายมาเป็นผู้นำสูงสุดของอัฟกานิสถาน พวกเขาก็ได้บังคับใช้กฎหมายชาริอะห์อย่างเข้มงวด โดยมีการลงโทษทางร่างกาย เช่นการตัดมือสำหรับการขโมย การลงโทษด้วยการตีด้วยแส้ในที่สาธารณะ การปาหิน รวมถึงการประหารชีวิตกลางที่สาธารณะจากความผิดร้ายแรง ผู้หญิงจะถูกบังคับให้สวมใส่บูกาซึ่งคลุมตั้งแต่ศีรษะไปจรดเท้า และจำกัดสิทธิในการศึกษาและการทำงานนอกบ้าน ห้ามกิจกรรมที่ถูกมองว่าไม่เกี่ยวข้องกับอิสลาม เช่นการฟังเพลง การดูโทรทัศน์ และการเล่นกีฬาในบางประเภท ตาลิบันไม่มีโครงสร้างรัฐบาลที่ซับซ้อนอะไรเลย พวกเขาบริหารประเทศโดยการควบคุมจากหลักการศาสนาและผู้นำทางศาสนาเท่านั้น ซึ่งกลุ่มอัลกออิดะห์ของบินลาเดนที่มีฐานที่มั่นอยู่ในอัฟกานิสถานก็ได้ให้การสนับสนุนตาลิบันเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าชอบใจเลยที่ปกครองตามหลักการของศาสนาแบบนี้ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็ได้ยินข่าวลือที่ตาลิบันสามารถครอบครองประเทศอัฟกานิสถานได้ แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนัก เพราะตาลิบันก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่จะเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกา
Been a plane crash on the southern tip of Manhattan. You're looking at the World Trade Center. We understand that a plane has crashed into
เรื่องราวดำเนินต่อไปแบบนั้น จนกระทั่งวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 การโจมตีโดยกลุ่มอัลกออิดะห์ที่นำโดยบินลาเดน พวกเขาทำให้ตึก World Trade Center ในนครนิวยอร์กและเพนตากอนต้องได้รับความเสียหายและถูกทำลายจากการใช้เครื่องบินพลีชีพ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 3,000 คน เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งโลก ซึ่งทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาถึงกับหยุดชะงัก เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากสำหรับกลุ่มก่อการร้าย ซึ่งทางกลุ่มอัลกออิดะห์และโอซามาบินลาเดนก็ได้ประกาศกร้าวไปทั่วทั้งโลกว่า นั่นคือฝีมือของพวกข้าเอง โดยอัลกออิดะห์ประกาศหลักการอย่างชัดแจ้งว่า พวกชาติปีศาจอย่างชาติตะวันตกจะต้องหายไป และรัฐอิสลามจะต้องแพร่ขยายไปทั่วทั้งโลก ซึ่งนั่นทำให้สหรัฐอเมริกาโกรธจนแทบเส้นเลือดจะระเบิด ทางสหรัฐอเมริกาได้ยื่นคำขาดไปยังตาลิบันว่าให้ส่งตัวโอซามาบินลาเดนและสมาชิกของอัลกออิดะห์มาให้อเมริกาเดี๋ยวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตาลิบันให้การปฏิเสธ และตาลิบันยังยืนยันอีกว่า พวกเขาจะให้การสนับสนุนอัลกออิดะห์อย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นทำให้อเมริกาถึงกับตบโต๊ะดังฉาด ทั้งๆที่เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันแท้ๆ แต่ถ้าพูดแบบนี้ก็ถือว่าได้เล่น อเมริกาไม่รอช้า วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2001 สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรได้เริ่มเปิดปฏิบัติการ Enduring Freedom โดยการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องตามตำแหน่งต่างๆ ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของตาลิบัน สหรัฐให้การสนับสนุนกลุ่มพันธมิตรทางเหนือ ซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านตาลิบันในอัฟกานิสถาน สหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปถล่มตาลิบันด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างไร้ความปราณี ยังไม่ทันที่จะขึ้นปีใหม่ รัฐบาลตาลิบันก็ถูกกวาดล้างและถูกโค่นล้มจนได้ กองกำลังตาลิบันและอัลกออิดะส่วนใหญ่ต้องหนีไปยังพื้นที่ห่างไกลหรือประเทศเพื่อนบ้าน อัฟกานิสถานจึงตกอยู่ในการควบคุมของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีความปราณีต่อกองทัพตาลิบันและกลุ่มอัลกออิดะเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าตาลิบันจะถูกโค่นล้มไปแล้ว แต่อเมริกาก็ยังทำการกวาดล้างอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปฏิบัติการอนาคอนดาซึ่งเป็นปฏิบัติการที่พิเศษมากในปี 2002 มาเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม โดยมีกองกำลังทหารประมาณ 2,000 นาย และพันธมิตรอีก 1,000 นาย รวมถึงกองกำลังของกองทัพอัฟกานิสถาน พวกเขาวางแผนที่จะเตรียมการทหารเน้นการลอบโจมตีกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในหุบเขาชาไอคอตและภูเขาทาคา ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มตาลิบันและกลุ่มอัลกออิดะ ปฏิบัติการอนาคอนดาเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มันเกิดขึ้นที่หุบเขาชาไอคอตซึ่งเป็นภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันและมีถ้ำมากมายทำให้การต่อสู้กับกลุ่มอัลกออิดะและกลุ่มตาลิบันที่ซ่อนตัวอยู่เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก กลุ่มอัลกออิดะและตาลิบันมีการเตรียมพร้อมและมีการตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่เป็นอย่างดี พวกเขาต่อสู้กับอย่างรุนแรงและมีการโจมตีจากหลายทิศทาง ทางด้านของฝ่ายอเมริกาก็มีการประสานงานกับกองทัพพันธมิตรที่ล่าช้าเป็นอย่างมาก เนื่องจากภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยและยากต่อการเข้าถึง การสู้รบยังเป็นไปอย่างดุเดือด จนกระทั่งวันที่ 4 มีนาคม เฮลิคอปเตอร์ MH47 ของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ถูกโจมตีและตกลงบนยอดเขาทาคาทำให้มีการเสียชีวิตและบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคือหน่วยซีลทีม 6 ซึ่งทำให้หน่วยรบพิเศษจากกองทัพอากาศจากหน่วย Combat Controller ที่มีนามว่าจอห์นแชปแมนเป็นหนึ่งในทีมที่ถูกส่งเข้าไปเพื่อช่วยเหลือหน่วยซีลที่ติดอยู่ในวงล้อมของตาลิบันและอัลกออิดะ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนยอดเขา จอห์นแชปแมนและทีมของเขาต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างรุนแรงแชปแมนจึงบุกเข้าไปยังฐานที่มั่นของศัตรูอย่างเด็ดเดี่ยวเพื่อที่จะยิงถ่วงเวลาให้ทีมของเขาช่วยเหลือหน่วยซีลออกไปให้ได้ แชปแมนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังยิงสู้จนสามารถปกป้องเพื่อนร่วมทีมและรักษาตำแหน่งของภารกิจไว้ได้ จากการสู้รบที่ยาวนานและรุนแรงแชปแมนได้เสียชีวิตจากการถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง และความกล้าหาญและเสียสละของจอห์นแชปแมนก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสรอดชีวิตและทำภารกิจต่อไป จนในท้ายที่สุดแล้ว ทางตาลิบันและอัลกออิดะก็ถูกกวาดล้าง และกองทัพสหรัฐอเมริกาก็สามารถยึดพื้นที่นั้นได้ ปฏิบัติการอนาคอนดาจึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แม้จะต้องแลกมากับชีวิตของวีรบุรุษมากมายหลายคน รวมถึงจอห์นแชปแมนด้วย ซึ่งในเวลาต่อจากนี้ตาลิบันนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแอเป็นอย่างมาก รวมถึงอัลกออิดะก็ไม่มีอำนาจในการทำอะไรได้เลย นอกจากหนีและก็หนีอย่างเดียว จนสุดท้ายแล้วบินลาเดนก็ถูกตามล่าและถูกสังหารจนได้ในปี 2011 เวลาข้ามมาจนถึงปี 2018 ชื่อของจอห์นแชปแมน ทหารกล้าจากปฏิบัติการอนาคอนดา ก็ได้ถูกพูดถึงอีกครั้ง โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจที่จะมอบเหรียญกล้าหาญ Medal of Honor ให้กับจอห์นแชปแมน เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเขาต่อไป ทางด้านของอัฟกานิสถานก็เป็นเวลากว่า 20 ปี นับตั้งแต่ที่ตาลิบันถูกโค่นล้ม สหรัฐอเมริกาก็ยังตั้งฐานทัพอยู่ในอัฟกานิสถาน และยังสนับสนุนรัฐบาลของอัฟกานิสถานต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 2021 ทางสหรัฐอเมริกาตัดสินใจว่าจะถอนกำลังทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่เหลืออะไรให้พวกเขาทำอีกต่อไปแล้ว ซึ่งในวันที่อเมริกาออกจากอัฟกานิสถาน ก็ทำให้รัฐบาลของอัฟกานิสถานนั้นล่มสลายอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการกลับมาอย่างแข็งแกร่งของกลุ่มตาลิบัน ตาลิบันได้บุกยึดพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว จนในท้ายที่สุด เขาก็สามารถเข้ายึดกรุงคาบูได้อีกครั้ง และได้จัดตั้งรัฐบาลตาลิบันขึ้นมาในรอบ 20 ปี ซึ่งทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรแล้ว แล้วแต่พวกนายเถอะว่าจะจัดการยังไง เพราะกลุ่มตาลิบันก็ยังยืนยันกับสหประชาชาติและสหรัฐอเมริกาเองว่าการกลับมาของตาลิบันในครั้งนี้ พวกเขาจะไม่เป็นศัตรูกับชาติใดทั้งสิ้น และตาลิบันยังยืนยันอีกว่าอัฟกานิสถานภายใต้การปกครองของตาลิบันจะไม่เป็นฐานสำหรับกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มโจมตีประเทศอื่นๆอย่างแน่นอน ตาลิบันพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆ เช่นปากีสถาน จีน รัสเซีย และอิหร่าน รัฐบาลตาลิบันในยุคใหม่นี้พยายามอย่างมากที่จะได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งโลก เพื่อต้องการเงินสนับสนุนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่สงครามเย็นมาจนถึงยุคปัจจุบัน ประเทศอัฟกานิสถานได้ผ่านเรื่องราวมากมาย ความวุ่นวาย การนองเลือด ความดุเดือดทางการเมือง ซึ่งเรียกได้ว่าโชกโชนเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาก็ยังสามารถรักษาเอกราชของประเทศต่อไปได้ ซึ่งก็ขอให้นับต่อจากนี้อัฟกานิสถานจงมีแต่ความสงบสุขต่อไป